บริโภคอาหารที่ดีสุขภาพนะครับ แล้วก็สร้างกระแสให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจนะครับ ในระดับจังหวัดในระดับชุมชนนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยจะถือเป็นต้นแบบในการที่เราจะเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายและการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนที่อื่น
การจัดงานเพื่อที่จะยกระดับกิจกรรมทางกายของประเทศเรานะครับ เรามีการทำงานมาอย่างต่อเนื่องในประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์นะครับ ให้คนมาออกกำลังกายนะครับ การจัดกิจกรรมงานวิ่งนะครับ ตอนนี้ครับเรามีนโยบายที่จะช่วยกันกระตุ้นทั้งในเชิงเศรษฐกิจนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตลอดจนการดูแลสุขภาพไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เราเลยได้จัดงานนะครับเป็นซีรีส์ของงานเลยนะครับ ชื่อว่า The Iconic Run Fest Thailand Series 2024 นะครับ ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างสสและภาคีเครือข่ายนะครับ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมงานวิ่งนะครับใน 5 จังหวัดนะฮะของประเทศไทยนะครับ ซึ่งล้วนเป็นจังหวัดที่มีของดีนะครับ ที่จะร่วมกันทั้ง ขายเชิงมิติท่องเที่ยววัฒนธรรมนะครับเรื่องมิติเรื่องอาหารนะครับ แล้วก็กิจกรรมทางกายนะครับ โดยในแต่ละจังหวัดที่เราไปจัดนี้นะครับ จะมีกิจกรรมงานวิ่งนะครับ การให้ความรู้ทั้งเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยตามวิถีชุมชนและวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เจตนาก็คือเราต้องการยกระดับครับของการจัดกิจกรรมให้ได้มาตรฐานนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของพื้นที่ของชุมชนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะเป็นการทำงานที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในระดับโลกนะครับ ที่เราจะต้องคำนึงถึงทั้งตัวบุคคลนะครับ การปรับสภาพแวดล้อมแล้วก็มีสังคมชุมชนระบบที่เอื้อต่อการที่จะส่งเสริมให้คนสุขภาพดีนะครับ ผ่านการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ ผ่านการออกกำลังกายหรือการมีกิจกรรมทางกายนะครับ แล้วก็ผ่านการตระหนักรู้และก็กระแสของชุมชนที่จะมาช่วยหนุนเสริมให้กิจกรรมเหล่านี้สำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้คนไทยนะครับ สุขภาพดีไปพร้อมกันครับ